หลังจากที่ Facebook อัปเดตตัวอวตารขึ้นมานะคะ ผลตอบรับคือดีมากๆนะคะ ตอนนี้หน้าฟีด Facebook คือถ้าใครไม่มีตัวอวตารนี่คือแบบว่าเชยมากๆเลยเนาะ แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่า ไลน์ของเรานะคะเขาก็อัปเดตขึ้นมาให้มีตัวอวตารขึ้นมาให้เราได้ไปตกแต่งตัวการ์ตูนอวตารตัวนี้แล้วเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าอวตารใน LINE เป็นยังไงกันบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะให้เข้ามาตรงรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วมันจะมีขึ้นคำว่าอวตารตรงนี้นะคะ ถ้าของใครยังไม่ขึ้นนะคะโค้ชน้อยแนะนำให้ไปอัปเดต LINE ก่อนนะคะ พออัปเดต LINE เสร็จแล้วเนาะเข้ามาตรงรูปโปรไฟล์แล้วกดเข้าตรงคำว่าอวตารเลยค่ะ แล้วกดไปที่สร้างอวตาร แล้วทีนี้นะคะเขาให้เรา สแกนหน้าของตัวเรานะ เราก็เอาหน้าของเราเนี่ยเข้าไปตรง รูปวงรีตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วเราก็กดถ่ายรูปตรงนี้เลย กดแชะได้เลยค่ะ แล้วเราก็รอนะคะ รอให้มันอัปโหลดเสร็จเนาะว่าหน้าตาเราจะเป็นยังไง ว้าว สวยมากนะคะ ทีนี้ เราก็ไปตรงแก้ไข เราก็เลือกทรงผมได้เลยนะคะ มันก็จะมีทรงผมให้เราเลือกเนาะ หน้าเนาะ เราอยากที่จะให้เขาแบบเป็นยังไงเนาะ หน้าคนน้อยเป็นแบบนี้เหรอ คนน้อยอยากหน้าเรียว <laughs> นะคะ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เนาะ ก็เรียวนิดนึงแล้วกันนะคะ เราก็ตกแต่งได้นะคะ ว่าตาเราจะให้เป็นแบบไหนเนาะ โอเค ใส่ตาใส่คิ้ว จมูกนะคะ ปากเมคอัพ ทุกอย่างเลยนะคะ เราสามารถ แต่งตัวได้เลยนะคะ รองเท้าเครื่องประดับนะคะ ก็มีให้หมดเลยนะ นะคะก็ พอเราแต่งตัวให้เขาเสร็จแล้วนะคะ ให้กดคำว่าเสร็จสิ้นเนาะ ทีนี้เราก็จะได้ตัวอวตารนะคะ ต่อไปเราจะนำตัวอวตารของเราที่เราสร้างมานะคะ เพื่อนำไปใช้ให้กดคำว่าใช้อวตารค่ะ นี่นะคะ เราอยากที่จะให้เขาเป็นยังไงเราก็ สามารถเลือกได้เนาะ มันสามารถเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเนาะ มันก็สามารถส่งเป็นวิดีโอได้เลยนะคะ ก็ กดไปตรงนี้นะคะ กดเพื่อแบ่งปันนะคะ เราต้องการส่งให้ใครเราก็ส่งให้ได้เลยนะคะ แล้วกดแชร์ มันก็จะไปแบบนี้นะคะ มันก็จะไปเป็น ไลน์อวตารแบบนี้นะ เพื่อที่จะส่งให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็จะกดเข้าดูได้เลยนะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็กดดูอวตารเราได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไป อัปเดตไลน์เพื่อที่จะได้แต่งตัวให้ตัวอวตารของเราในแต่ละวันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Just run away with me, darling.